ดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ
โอ้ยเจ็บ เจ็บ
อันนี้คือห้องขอกินนมเด้อค่ะนี่ สวัสดีกินนม
ดูด
กินแล้วแล้วพ่อก็สิพาไปทางใดเป็ดเลาะหาผู้ใส่ผู้สาวอีกแล้ววะมื้อนี้
ตามมาได้อีก ดูด แซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่
กินอยู่ค่ะ ย่านเฮียเด้อค่ะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มันบ้านเหมิดดอกพอเอาออกซื่อ
เอาดูดูสั่นดูดูเอา ดูดู
ๆย่านพอ บ่ให้กินเด้อค่ะนี่ ห้องบังคับย่านพ่อบ่ให้กิน
เออดูด้วย
บ่หันเหมิดก็ออกจากปากล่ะ
เออมาแล้วโอเคบัด
ฮู้อีกได้อค่ะว่าเหมิดบ่เหมิด
มาแล้วโอเค เอาดีใจจะไหน ดีใจจะไหน บ่แม่นดีใจจะไหน ดีใจว่าได้กินจะไหน เอาดีใจจะไหน บ่ดีใจจะไหน
อื้อ
ดีใจจะไหน
บ่เก่งเท่าน้องดาวดอกน้องดาวนี่ฮู้หมดดีใจเฮ็ดแบบใดมาแบบใด
เอาดีใจเอา ดีใจ ดีใจว่าได้กินเย้ชนะ
กำลังหัดเด้อค่ะนี่กำลังหัดน้องดีใจค่ะนี่
เออ
หมดแล้วนี่คือหมดแล้วดูดบ่ไปแล้วเลยเศร้าห้องบังคับพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยหมวกแดงสิออกเดินทางทางใดอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
ออกกำลังกายจังหน่อยก่อน
ไปเลาะออกกำลังกายทางใด
ไปมาอยู่ก็มาถูกมา มา มา
มื้อนี้ ไปหากินหญ้าข้างทางบ่ไหนพอ เลาะไปเรื่อยๆค่ะ นมขาเลาะ เลาะอย่างเดียว มื้อนี้สิพ้อผู้สาวบ่น้อมื้อนี้ ผู้สาวข้างทางมีบ่
ยืดเส้นยืดขาได้ไหม ขาออก ขาออก โอ้ยอย่าเพิ่งก้าวแล้วต่อย
อยู่แต่หม่องเก่าๆพ่อว่ายืดเส้นยืดขาฟ้าวย่างบักอย่างไว ถ้าว่าไปก็ไปได้เด้อค่ะนี่พ่อย่างบ่ทันดอกอัน
พี่ว่าไปกินหญ้า
กินหญ้าบ่อนใด ไปกินหญ้าบ่อนใดคุณพ่อ
สมุนไพร
กินปลาแต้บ่สมุนไพร หรือหญ้าเพ็ก กินผักหม กินผักหมเป็นบ่ ผักหมหนาม
กำลังจะออกกำลังกาย ผาดปลาเบิ่งนะ
<laughs> เลิศลักษณ์หมวกแดงหายไปไสบ่ได้ค่ะนี่ เลิศลักษณ์สิไปเข้าป่าหม่องข้างทาง บ่ได้มาดนแล้ว จำหม่องเก่าได้บ่น้อ แวะมายังทางพี้ลูก พุ้นไปทางพุ้นพุ้น ยังกินนมบ่ทันแล้วอยู่ติ เสียงดังก๊อกก๊อกอยู่ มื้อนี้ก็พาน้องมาเข้าป่าเด้อค่ะนี่ กินหญ้าสมุนไพร กินหญ้าตามธรรมชาติค่ะนี่ ไปหาหมู่บ่ได้ พาน้องออกกำลังกายเข้าป่าค่ะนี่ กินหญ้าเพ็กค่ะ
งามงาม แซ่บ
กินแต่กอสองกอนี่ก็อิ่มแล้วหวา อิ่มบ่ละ ถ้าพ่อย่างก็ย่างนำพ่อเด้อค่ะนี่ บ่กล้าอยู่ผู้เดียว มาผู้เดียวค่ะ
เอากินนั่นละ เอากินเข้ามายัง
ย่านพ่อหายค่ะ <laughs> หมวกก็บ่ตกดอกเด้อค่ะ หมวกแดง ต่อยหมวกแดง หมวกบ่ตกค่ะ
ไปหมวกสิตกลูก
มาหม่องเพิ่นเคยพากันมานี่ล่ะค่ะนี่ เป็นสระน้ำค่ะนี่ หม่องสระน้ำหลังวัดเด้อค่ะนี่ อันนี้เพิ่นมางวดนั้นเพิ่นบ่ทันได้ถมร่องน้ำค่ะ ร่องน้ำเพิ่นให้เพิ่นสูบจากแม่น้ำซี นี่จะเป็นร่องน้ำหมดค่ะนี่ เพิ่นสูบจากน้ำซีมาใส่หม่องนี้ไว้ค่ะนี่ มาใส่อ่างตัวนี้ไว้ค่ะ โอ้ย ออกจากป่าบ่ได้ เหมือนกับมาเบิ่งน้องเลิศลักษณ์ออกจากป่าได้บ่น้อค่ะนี่ ถอยมาลูก ถอยมา หาเอาเอง หาเอาเอง คนเก่งหาเอาเอง หญ้าตัวใดกินได้บ่ได้ เข้าป่าก็บ่ออกจากข้างพ่อเด้อค่ะ พ่อย่างลูกก็ย่างคือกัน ย้านผีหลอกค่ะ อยู่แต่เฮียนหลายจำเจค่ะ เลยพาออกประพาสป่า
เก่งมาก นี่หมดแล้วก็มากิน
สิย่างไปใส่ลูก ไปทางใดอีก หญ้ากะห่างห่างปลาเพกก็ได้ เขาในกะย่านสร้างเพิ่นเด้อค่ะนี่ โตเด็กน้อย บ่กล้าดุดดอก
ว่าแม่
<laughs> พ่อบ่เข้าลูกก็บ่เข้าเด้อค่ะนี่ ย่าน
เออ จกเอา
ย่านฮอดป่าเด้อค่ะนี่
เออ นั่นล่ะ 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 เออ นั่นล่ะ
ดากเด้อค่ะ ดาก มื้อนี้พ่อมาเลี้ยงช้างค่ะนี่ มาหาเห็ดพร้อม ได้เห็ดบ่น้อ แต่ลักพ้อเห็ดบ่ พ้อเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดไข่บ่ลูก บัดนี้บ่ฮู้ดึงกินบัดนี้ พ่อสิเป็นคนดึงให้กินเด้อค่ะนี่
นี่ว่าทั้งหมด มากิน พี่ ไอ้พี่ หาสิเราจะค่อยกินดี
หน้านวลปุยลุย ผู้บ่าวหน้านวล
ค่อยๆ ลงมาเลย ค่อยๆ ลงมา มา
ลงภูเขาเด้อค่ะนี่
ค่อยๆ ลงมา
จอบบอนเอา
พี่ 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 กินเอา กินเอา เป็นหญ้ากรอบเลย
มาหาหัดกินหญ้ากินยุงไปซั่นล่ะค่ะนี่
หญ้ากรอบเลย หญ้าหวาน
พ่อว่าหญ้าหวานลูกก็ลกกิน ลกกินค่ะ ให้เซาเป็นโรค ชวนน้องอุ้มบุญมานำ ชวนพี่ปีใหม่มานำ ชวนน้องดาวมานำ เซาเป็นโรคก่อน
ผาดปลาเว้ย
จะผาดปลาคนโตะคนเดียวก่อนงวดนี้ ดุดไปใส่น้อนั่นน้อ
พี่ พี่ พี่
งมหาหญ้าค่ะนี่ ปลาเพก พ่อหาปลาเพกให้
เออ ไปซอกกินฮอดหาด
ซอกกินฮอดห้างเด้อค่ะนี่ ดนละเลิศลักบ่ได้ออกจากบ้านมาเล่นป่าจักเทื่อ หมามาอีกแล้วเด้อค่ะ เฮาลูกเฮา
ไปกันต่อ ไปลูกไป
นี่ก็ไปพ้อป่าหญ้าอีกแล้วค่ะนี่ ป่าเพก ดุดลงไป ดุดไปแล้วพุ่น
อ๋อ มันจะตก
มันเป็นร่องน้ำสูงในลูกมันสิตกได้นั่น
ชอบกินนี่
หัดกินเองลูก หัดกินเอง แซ่บบ่ กินเคี่ยนำ เป็นยาสมุนไพร
ลุมถอย เป็นของธรรมชาติของสัตว์ล่ะสมุนไพร อาจจะกินหักไม่หักเลย เออ ตัว
มื้อนี้มีความสุขแฮง ที่ได้กิน
ถอยมาลูกอย่าดูเข้าไปให้มันติดตก
หญ้าป่า บ่ได้อยู่บ้านจำเจ
พี่ พูนคิดป้าพูนอีกมา ถอยมา ถอยระวังมันจะตก เป็นลุมบ่น่ะ เออบอกยังไงไหมพี่หมุนมา หมุนมาพี่มา พี่มา พี่พี่ลุกมา มา
อันนี้มันกระสั้นด้วยค่ะนั่นย่านน้องตก
พี่พี่ พี่ พี่พี่ กินปลาพี่นะพี่นะพี่
หายแล้วพุ่นน้ำก้นพอว่ามาพี่มาพี่หลากะย่างน้ำก้น ตุ้ยนุ่ยกับตุ้ยนุ่ย มีสร้างไงบ่ล่ะทางหน้านั่น ย่านเพิ่นเอาสร้างไงมาผูกไว้นี่เด้อค่ะสร้างง่า พาน้องเข้าป่าก็ต้องระวังน้ำคือกันสร้างเพิ่นหลายแห้ง กับป่าเขียวด้วยค่ะนี่เขียวชอุ่มพุ่มสวัยจ้ะนี่ ถือฝนถือฟ้าแน่ก็เลยงาม หญ้าหวานอยู่บนไหนล่ะพ่อ
พี่ลงมาพี่ รักมาพี่ ลงมาพี่ลงมา
พ่อว่าหญ้าหวาน
พี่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 เบน
นี่เด้อค่ะนี่หญ้าหวานพ่อเพิ่นว่าหญ้าหวาน นั่นก็สั้นเด้อค่ะนั่นยันน้องตกลงไป ยันขึ้นบ่ได้ค่ะ
กินเลย ต้องเฝ้า
บ่มีผู้ใดญาติดอกลูกกินโลด
เออ แซ่บหวาน
อยู่ได้หมดมื้อถ้าอยู่กับพ่อกับพี่อุ่น
เออ
ต้อยหมวกแดงมื้อนี้มาหัด
แห้งเลย
มื้อนี้มาหัดแต่งเพลงอยู่น้ำป่าเด้อค่ะนี่บรรยากาศดีขนาดค่ะ
เลื่อยโลยหมดเลยงาน
แม่ไหวหาเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดปวกบ่ได้พ่อดอกเลยติ หมาเห่าแลนหนีย่านหมาค่ะ <laughs> มาตัวเดียวนำบ่มีคนเพิง <laughs> แต่อยู่บ้านก็ย่านพอแห้งแล้วค่ะนี่
กินรส หวานกิน กินอิ่ม
เลิศลักถือพอตัวแล้วว่าหญ้าหวาน
เอาเลยเนาะ ถ้าเราก็นั่นกินหอดหากเลย นั่นละ
อันนั้นก็ต้นแต่ได้อค่ะนี่
ถอยถอยว่าแม่นนะพี่ถอยถอยมันจกเอง รักไปหุ่น
พี่น่ะลูกทั้งพี่น่ะหญ้าเต็มอยู่ไหมลูกพี่ สิลอยพอบ ลกป้อนแล้วนั่น
พุ่นน่ะมันง่ายๆพุ่นน่ะไปกินหมองงามๆพุ่น หวานหวาน พี่น่ะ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 เอางามพี่น่ะเด่น
บ่กินใส่พ่อลกให้กินยังมา เมื่อยมือเนาะ
งาม
เมื่อยมือ ได้ใส่พ่อลกให้กิน
เห็นงามเลยนะ ลูกกินเองลูกเอง ถอยพี่มา
ลกกินเองกับคำใหญ่เด้อค่ะ คำใหญ่
กองดินดีอย่างดี อีเงี้ยเราก็มีนะพี่
<laughs> สิเล่นดินละค่ะนี่
อ่านแอะแอะแอะดินแดงเบา
ได้สิเป็นสร้างอันนั้น อิหยังก็สร้างย้อมสีได้อลูก ดินแดง <laughs> แดงคือเมนแดงคือเมนิโคได้ดินหมู่นี้ <laughs> ดินพันธุ์นี่แดงดี นั่นกินได้บ่ล่ะต้นอีหยังล่ะนั่นดมดมเบิ่ง
นี่เป็นสมุนไพรหมดละ
สิไปใส่ลูก อยากกลับบ้านบ่มาคนเดียวอยากกลับบ้านมันมีหมู่พายาง โอ้ยตัวแตกตัวแตนขึ้นค่อย <laughs> ขึ้นค่อยตัวแตกตัวแตนหญ้าเพกกำลังปรุงกันแต่เลิศลักบ้านได้มาโดนเติบแล้วค่ะนี่
มันห่อนมันห่อนให้หมวกไว้
ใส่หมวกไว้มันห่อนพอว่า ไปย่างกลับบ้านบัดนี้ ย่างนะกวนพ่อกลับบ้าน
เอาตั้งเจ้านวลพ่อไปเที่ยวเจ้าสาวคนไหน
บ่ใช่ผู้สาวใดล่ะนะท่านเศร้านวล
เจ้าสาวอุบุญเท่านะ
<laughs> พาดป้าอยู่ตั้งไกลสาวอุบุญอยู่ตั้งไกล
พ่อหนาแล้วมันกินหนาแล้วสาวอุบุญ
โอ้สิไปบอกผู้สาวว่าหญ้างามซั่นบ่
ว่าแล้วหนางาม
ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรเด้อค่ะ ที่ให้ที่อยู่อาศัยครอบครัวน้องเลิศลักษณ์เด้อค่ะ ก็ขอบคุณ คุณเสือคุณสิงห์ที่เปิดช่องให้น้องเลิศลักษณ์ได้อจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องน้องเลิศลักษณ์น้ำเนเด้อจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจ ของน้องเลิศลักษณ์จ้า ก็ให้แม่ FC พ่อ FC แฟนเพจสุผู้สุคนขอให้มีแต่ร่ำร่ำรวยๆ กันสุผู้สุคนเด้อจ้า คิดสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนาเด้อจ้า อย่าทุกข์อย่าจน อย่าเก็บอย่าไข้เด้อจ้า ฮักเลิศลักษณ์น้อยๆบ่ฮักหลาย แต่ไก่ฮักดนๆในเด้อจ้า เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของแม่ FC พ่อ FC สุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ครับก่อนเสียง
ใส่เสียงไปใส่ล่ะสวัสดีครับ
ครับ ดัง
ครับครับบ่ได้กินกล้วยได้ครับครับ
ครับก่อน
เสียง
ดังดังไว้ไทย ดัง ดัง ดัง
สวัสดีค่ะ
ดัง ดัง